ลายรมปานใส่ลงไปนะคะดินที่พระเจ้านำมาปั้นเป็นมนุษย์นี้พระเจ้าได้บอกเลยว่าสร้างตามฉายาของเราคือหมายความว่าให้มีลักษณะหลายๆอย่างที่เหมือนกับพระเจ้านะคะหลังจากนั้นแล้วเมื่ออาดัมอยู่คนเดียวพระเจ้าก็ได้บอกเลยบอกว่า ไม่สมควรที่ผู้ชายคนนี้จะอยู่คนเดียวพระเจ้าจะสร้างคู่ให้กับเขา นะคะพระเจ้าก็ได้ทำให้อาดัมเนี่ยหลับไปแล้วก็ดึงซี่โครงมาซี่นึงสร้างเป็นผู้หญิงนะคะเป็นเอวานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายพระเจ้าได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้อยู่คู่กันพระเจ้าให้เขาสองคนนั้นทำงานก็คือรักษาสวนเอเดนนะคะซึ่งเปรียบเสมือนสวรรค์นะคะแล้วก็มีชีวิตอยู่กับพระเจ้าในขณะเดียวกันพระเจ้าได้ทรงสั่งเขาไว้นะคะกฎแค่ข้อเดียวในการที่อยู่กับพระเจ้าอย่างมีความสุขบนสวรรค์ก็คือมีต้นไม้อยู่สองต้นนะคะที่เป็นต้นสำคัญทุกต้นกินได้หมดยกเว้นอยู่ต้นเดียวคือต้นผลไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วพระเจ้าได้ทรงสั่งห้ามเราไว้ไม่ให้กิน นะคะแต่ในที่สุดมารนะคะซึ่งเคยเป็นอดีตทูตสวรรค์ก็ได้เข้ามาล่อลวงทั้งสองคนนะคะเริ่มจากผู้หญิงก่อน นะคะบอกว่าผลไม้ต้นนี้กินไม่ได้จริงหรอ กินแล้วจะตายจริงหรอ นะคะ ผู้หญิงก็ตกหลุมเอวาตกหลุมนะคะได้กินผลไม้แห่งต้นของความรู้ดีรู้ชั่ว เมื่อกินลงไปเสร็จแล้วนะคะก็ส่งให้สามีกินด้วยทั้งสองคนก็เกิดตาสว่างขึ้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นเปลือยกายอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยเรานี้ไม่สมควรที่จะอยู่อย่างนี้ก็ไปหาใบไม้มานุ่งนะคะในที่สุดเมื่อพระเจ้าเรียกเขาเขาเกิดความอายเกิดสิ่งที่เรียกว่ารู้ผิดชอบขึ้นนะคะก็ไม่ออกมาหาพระเจ้าพระเจ้าในที่สุดนะคะก็ได้ทำโทษเขานะคะโดยการที่ให้ออกจากสวนเอเดนเขาไม่สามารถที่จะกลับไปกินต้นผลไม้แห่งชีวิตได้อีกเลยเพราะฉะนั้นมนุษย์ของเรานะคะเกิดมาก็จะต้องมีความตายเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะทุกคนที่ทำบาปนะคะจากตัวขาวๆเห็นไหมคะมีภาพของงูซึ่งตัวแทนของพญามารที่เข้ามาแล้วก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเมื่อเราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแล้วเราก็เริ่มหันไปเนื่องจากว่าเราขาดพระเจ้าเราก็เริ่มแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่พระเจ้า นะคะแสวงหาสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิต แสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองบ้างรูปเคารพบ้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เราได้มีความรู้สึกว่าเรากลับไปหาพระเจ้าแต่มันกลับไปไม่ได้ในที่สุดพระเจ้าได้เล็งเห็นแล้วว่า ธรรมบัญญัตินะคะหนังสือต่างๆกฎต่างๆช่วยเราไม่ได้เนาะ เหมือนเราขับรถถ้าเราทำผิดกฎจราจรกฎหมายไม่ได้ช่วยปกป้องคุ้มครองเรากฎหมายเอาโทษเราฟ้องเราใช่ไหมคะในที่สุดพระเจ้าได้ตัดสินใจส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมานั่นคือพระเยซูนะคะถ้าดูจากภาพนี้นะคะพระเยซูลงทรง <coughs> ทรงมาในโลกนี้เนี่ยลงมาด้วยความถ่อมใจ นะคะ ลงมาถือกำเนิดจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางมารีนะคะนางมารีนี้เป็นสาวพรหมจารีนะคะแต่พระเจ้าโปรดปรานเธอเป็นพิเศษเธอเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้า พระเจ้าได้บอกเธอว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตกเธอแล้วเธอจะตั้งครรภ์นะคะทั้งที่เธอยังไม่ได้แต่งงาน นะคะนางมารีก็ถ่อมใจลงเชื่อฟังพระเจ้ายอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะในที่สุดเมื่อพระเยซูถือกำเนิดลงมาพระองค์ก็ได้ทรงทำพระราชกิจในโลกนี้นะคะเมื่อตอนที่อายุประมาณสามสิบปีเริ่มทำพระราชกิจในโลกนี้เริ่มเทศนาสั่งสอนเริ่มทำการอัศจรรย์นะคะทุกวันนี้พระเยซูยังคงทรงพระชนชีพอยู่ทำการอัศจรรย์อยู่นะคะหลังจากที่ผ่านไปสามปีนะคะพระองค์ทรงถูกตรึงที่กางเขน หลายคนอาจจะเคยดูหนังเนาะ The Passion of Christ ภาพพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนอันนั้นใกล้เคียงที่สุดในพระคัมภีร์ถูกเฆี่ยนตีถูกใส่ร้ายถูกลงโทษถูกสบประมาทโดนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากนั้นสามวันนะคะการเป็นขึ้นมาจากความตายนี้พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจริง พิสูจน์ว่าพระโลหิตของพระองค์ที่ตกบนไม้กางเขนนั้นได้ชำระล้างเราทั้งหลายเป็นพระคุณที่เราทำเองไม่ได้เราจะเคยทำความดีมากมายเพื่อที่จะสะสมบุญเอาไว้สะสมบุญเอาไว้หวังว่ามันจะแก้กรรมได้แต่ว่า นะคะ พระเจ้าบอกเลยบอกว่า ถ้าเราไม่ผ่านมาทางไม้กางเขนไม่มาทางพระเยซูเราทั้งหลายนั้นไม่รอดไม่ได้รับการช่วยกู้ นะคะ ก็ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนะคะพระองค์เสด็จกลับขึ้นสู่สวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้านะคะ แล้วก็ทุกวันนี้เมื่อเราอธิษฐานนะคะพระเยซูกับพระบิดายังคงตอบคำอธิษฐานในชีวิตของเราอยู่เนาะคนที่พามาอาจจะเคยเล่าเรื่องที่พระเจ้าทำอะไรในชีวิตเขาเยอะแยะให้เราเห็นเนาะว่าพระเจ้าทำยังไงในชีวิตของเขาหยกเชื่ออย่างนี้ขอให้ทุกท่านในที่สุดจะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าด้วยตัวเองเนาะ นะคะไม่ว่าเราจะเชื่อกี่วันพระเจ้าตอบนะคะเชื่อกี่ชั่วโมงพระเจ้าก็ตอบได้นะคะ
เอเมน
มีมีตรงไหนสงสัยไหมเอ่ยไม่มีเนาะ ค่ะโอเคขอบคุณพระเจ้า ค่ะ นะคะก็เดี๋ยว ขอเชิญพี่ Witoon อธิษฐานนำรับเชื่อแล้วเดี๋ยวหยกจะอธิบายเรื่องเอ่อเอกสารต่างๆให้ฟังต่อนะคะแนะนำตัวเล็กน้อยพี่ Witoon นะคะอยู่ฝ่ายอภิบาลนะคะก็คือฝ่ายที่ดูแลพี่น้องทั้งคริสตจักรนะคะหยกก็อยู่ฝ่ายอภิบาลเหมือนกันนะคะก็ต่อไปมีโอกาสคงได้ทักทายกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็โอกาสนี้เราก็จะ อธิษฐานต้อนรับพระเจ้าเนาะ
ค่ะ
เราทุกคนมีความพร้อม ในจิตใจเราทุกคนมีความพร้อมเนาะ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้บังคับผู้ใดนะครับเราให้เราเปิดใจของเราออกแล้วก็อธิษฐานตามผมนะพูดตามผมนะครับแล้วให้พี่น้องได้อธิษฐาน
เผื่อ
คืออธิษฐานเผื่อนะอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาคนที่พามาเนี่ยจะรู้จักพระเจ้าจริงๆเนาะแล้วก็ได้รับการ
ออกเสียงเนาะรับด้วยปากเชื่อด้วยใจนะคะออกเสียงด้วยนะคะ
นะพูดตามผมนะครับ นะพูดตามผมนะครับจะยกมือก็ได้จะพนมมือก็ได้หรือจะอยู่เฉยๆก็ได้แต่ว่าเราเปิดใจของเราออกนะ
ค่ะ ค่ะ
ตามนะครับ ผมอนุญาตอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์ ผู้คนเหล่านี้กำลังที่จะเปิดใจของเขาออกเพื่อต้อนรับเอาพระองค์มาเป็นพระเจ้าประจำชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าเวลานี้เราขอสั่งผูกมัดผีมารซาตานวิญญาณชั่วอำนาจมืดทั้งหลายในสากลจักรวาลที่จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนพระองค์เจ้าข้ากับผู้คนเหล่านี้อีกต่อไปพระองค์เจ้าข้าเมื่อเขาตัดสินใจแล้วพระองค์เจ้าข้าเขาจะเป็นลูกของพระองค์พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยในเวลานี้ขอมอบเขาไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า พูดตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
ผู้ทรงสถิตในสวรรค์
ผู้ทรงสถิตในสวรรค์
พระบิดาของข้าพระองค์
บิดาของข้าพระองค์
ตั้งแต่นิรันดร์กาล
ตั้งแต่นิรันดร์กาล
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอบคุณพระองค์
ขอบคุณพระองค์
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ที่ได้มีโอกาส
ที่ได้มีโอกาส
มาคริสตจักร
มาคริสตจักร
ของพระองค์
ของพระองค์
ขอเปิดใจออก
ขอเปิดใจออก
ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์
ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์
มาไถ่บาป
มาไถ่บาป
กรรมเวร
กรรมเวร
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ออกจากชีวิต
ออกจากชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เดี๋ยว
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
จิตใจของข้าพเจ้า
จิตใจของข้าพเจ้า
เปิดออก
เปิดออก
เพื่อต้อนรับองค์พระองค์
เพื่อต้อนรับองค์
นามเยซู
นามเยซู
เข้าประทับในใจ
เข้าประทับในใจ
มาเป็นเพื่อน
มาเป็นเพื่อน
มาเป็นที่ปรึกษา
มาเป็นที่ปรึกษา
มาเป็นพระเจ้า
มาเป็นพระเจ้า
อวยพรชีวิต
อวยพรชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอมอบใจ
ขอมอบใจ
ร่างกาย
ร่างกาย
ไว้กับพระองค์
ไว้กับพระองค์
เป็นลูกของพระองค์
เป็นลูกของพระองค์
ตลอดไป
ตลอดไป
ขอตัดความสัมพันธ์
ขอตัดความสัมพันธ์
กับผีซาตาน
กับผีซาตาน
วิญญาณชั่ว
วิญญาณชั่ว
ที่จะไม่มีสิทธิ์
ที่จะไม่มีสิทธิ์
มีส่วน
มีส่วน
ในความคิด
ในความคิด
ของข้าอีกต่อไป
ของข้าอีกต่อไป
ข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
นับแต่วันนี้ไป
นับแต่วันนี้ไป
ขอการอวยพร
ขอการอวยพร
มาถึงจิตใจ
มาถึงจิตใจ
เป็นสัญญาว่า
เป็นสัญญาว่า
เป็นเครื่องหมายว่า
เป็นเครื่องหมายว่า
พระองค์อยู่กับข้าพระองค์
พระองค์อยู่กับข้าพระองค์
ขอสันติสุข
ขอสันติสุข
และความมั่นใจ
และความมั่นใจ
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
อยู่กับข้าพระองค์
อยู่กับข้าพระองค์
นับแต่วันนี้
นับแต่วันนี้
เวลานี้
เวลานี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
อธิษฐาน ด้วยความเชื่อ ในนามพระเยซูเจ้า ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู พูดตามในนามพระเยซู อาเมน อาเมน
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 ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ทุกคนในวันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วนะคะ คำว่าอาเมนแปลว่าขอให้เป็นไปตามนั้นนะคะถ้าต่อไปบรรดาพี่ๆที่พามาอธิษฐานเผื่ออะไรเราแล้วเราชอบตรงไหน